สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Dungeon Shooter นะครับแม่งกำลังจะพูดลืมเลยชื่อเกม ช่วงนี้มันก็มีให้โหลดฟรีนะใครไปโหลดได้นะเกมนี้ให้โหลดฟรีบ่อยเหมือนกันนะพี่ก็เล่นไปจนถึงจุดหนึ่งพี่ก็เริ่มมา คิดได้ว่ามันมีบางอย่างที่น่าสนใจในโหมดนี้เหมือนกันนะในส่วนของ rune นะครับหลายคนตอนแรกพี่แนะนำใช่ไหม rune มันไปหาจากไหนได้ในส่วนของ Devil Altar นะครับก็คือส่วนนี้นะพี่เคยบอกไปแล้วแหละใครก็ลองไปโหลดอ้าวแม่งปิดอยู่นี่หว่าลืมไปพี่ลุยจนครบเดี๋ยวต้องรออีกนะครับให้ลงใหม่ได้ เลยไปไม่ได้เลยเดี๋ยว คราวนี้ตอนแรกพี่กำลังจะบอกอยู่เหมือนกันว่า rune น่ะ เท่าที่พี่หานะมันจะมี6ชนิดแต่เมื่อกี้พี่เผลอกดเร็วไปหน่อยขาย Rune of Cold ไปทิ้งไป เท่าที่พี่เห็นนะที่สีทองที่มีตอนนี้นะก็มี Rune of Poison กับ Rune of Speed เนี่ยเจอบ่อยมากแต่เนี่ยพี่เพิ่งได้เลยหมาดๆเลย วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องการอัปเกรดนะครับหลายคนจะสงสัยเอ้ยมันอัปเกรดด้วยเลยพี่ลองดูนะครับอันนี้พี่อัพไปบ้างแล้ว จริงๆพี่มีพิษอันหนึ่งอัพไปแล้วปรากฏว่ามันได้อันใหม่ไงพิษแรงกว่าเดิมพี่ก็เลยต้องขายอันเก่าทิ้งไปนะครับแม่งเสีย essence ไปเลย อันนี้ก็ถือว่า speed แหละแต่อันนี้พี่ว่ามันยังน่าจะมีดีกว่านี้แต่ส่วนใหญ่สีทองมัน drop ยากมากเลยถามตัวไหนที่ drop ยากมันจะมี rune เนี่ยครับ Rune of Battle Rune of Flame Rune of Cold แล้วก็ Rune of Holy ครับ Rune of Holy นี่น้องลองคิดง่ายๆอ่ะ กว่าพี่จะหาได้เนี่ยพี่เพิ่งได้วันนี้ที่เล่นเกมนี้มานานมากเลยนะเพิ่งเจอวันนี้แหละตอนแรกคิดในใจเลยมันจะ drop หรือว่าเราถามอัปเกรดไงครับให้เราคลิกไปที่ตรง นะครับลูกศรครับ เลเวลแรกว่าจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับเรามาดูครับอัพได้อะไรเอ่ย cooldown -4นะครับก็คือลดเวลาในการใช้ skill นะครับอ่ะลองอัพต่อ ได้อะไรอีกไหมเนี่ยเดี๋ยว ใช้2สังเกตนะครับพอเริ่มขั้น2ไปเนี่ย เดี๋ยวอุ้ยเห็นไหมครับมันจะมีอัตราสำเร็จลดลงเราถามจะเพิ่มยังไงก็ใส่ essence เข้าไปครับ Bloodsucking Rate แล้วโอ้โหโคตรเกลียดเลย <laughs> อยากได้เป็นเน้นเพิ่มโจมตีมากกว่า อ่ะมาลองดู โอ้โหมีแต่ Bloodsucking Rate เป็น <laughs> rune ที่เฮี้ยจริง นะครับก็อัพอย่างเงี้ยคือเราก็ใส่ไปนะครับถ้าเรามี essence มากพอเราก็ใส่ได้นะครับแต่อันนี้คือไม่พอแล้ว ถามว่า ถ้าไม่พอเนี่ยมันอัพได้ไหมก็อัพได้ครับแต่มันมีความเสี่ยงนะที่จะไม่สำเร็จพี่เคยครับแม่งกดไป90ไม่ติดก็มี อันเนี้ยก็ลองได้อย่างเงี้ยโอเคเห็นไหมครับแต่เนี้ยพี่ว่า rune ตัวเนี้ยที่พี่ใช้อยู่ปัจจุบันน่ะ ออฟถือว่าสวยนะ Absolute Damage Crit Rate อะไรเงี้ย rune cooldown ใช้ได้เลย พี่ไม่ค่อยชอบ Bloodsucking อะเพราะว่า Bloodsucking คือหนึ่งกูไม่ได้ไปยืนชนไง ถ้าลด cooldown อะไรเงี้ย Absolute Damage Crit Rate เงี้ยใช้ได้เลย สังเกตนะครับส่วนใหญ่แม่งกดมา Bloodsucking กับทั้งนั้น มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ ก็ขั้นแค่นี้รู้สึกจะอัพได้ แต่พี่แนะนำนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่า จะตีแล้วแป๊กอะแนะนำให้อัพเต็ม100ไปดีกว่าครับ เพราะว่าถามว่า ถ้าเราอัพแล้วแป๊กมันยังมีผลเองครับไอ้ขั้นที่เราอัพอะมันจะหายไปเลยนะทำให้เราอัพได้ต่ำลง พี่เคยลองกดแล้วแบบลอง test ดูบอกไอ้ยะ มันก็เสี่ยงอะแต่ถ้าเรามีน้อยจริงๆอย่างน้อยไม่ควรต่ำกว่า90อะ พี่เคยครับ 90% แป๊กมาแล้วนี่อันนี้จะเกิดกับตัวกูเองเลยครับ อันนี้ลองมาแล้ว ต้องขาย rune ทิ้งไปเลยครับเสียดายเพราะเลเวลมันก็จะอัพได้แค่นั้นมันจะไม่สูงเท่ากับ rune ที่อัพ success มาเต็มนะครับ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับ กับการวิธีแนะนำการอัปเกรดส่วนไอ้ส่วนนี้ได้จากไหนก็คือได้จากการเนี่ยครับสลาย rune นะครับ อย่างเงี้ยสลาย rune ก็ได้นะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ essence กลับคืนมานะพี่ถึงบอกตอนแรกพี่มี essence เยอะมากอัพไปจนเลเวลกับตันแล้วอะ rune พิษปรากฏตอนแรกพี่มันมี rune พิษ 2.2 ไง ปรากฏแม่งเจอ 2.4 cooldown เท่ากัน โอ้โห แทบร้องไห้แบบแล้วอัพไป แต่นี้ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า option สวยครับ คือเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับไอเนี่ยที่มันเขียนสีทองทองมันจะไปเพิ่มความสามารถให้เรานะ มันก็ทำให้เราติดคีขึ้นอะไรเงี้ย ตามสภาพ rune ที่เราใส่ครับ อย่างตอนนี้พี่ใส่ rune นี้อยู่ มันก็จะช่วยให้ยิงติดคีแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับ ถามว่า เกมนี้มันมีเงื่อนไขการเล่นค่อนข้างเยอะนะ บางคนเล่นรีบให้จบก็จะไม่รู้อะไรเงี้ย จริงๆพี่ยังหาความลับยังไม่หมดเลยนะ อันนี้ก็น่าจะจบกันไปก่อนนะครับ กับการแนะนำการ อัปเกรด rune นะครับ อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้ไง พี่ตอนแรกพี่เล่นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้อัพเหมือนกัน พอเห็นไอคอนไง เอ๊ะ มันอะไรวะ ลองจิ้มเข้าไป อ้อ ไอแดงๆเด้งๆเนี่ย ถึงได้รู้ไงว่าเออ มันอัพได้นะ คือพี่สงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วไงว่าเนี่ยไอในส่วนเนี้ยพี่เห็นไงว่าไม่มันมีไอเนี้ย มันเอาไปทำอะไรวะ อัปเกรด material เพราะว่าอัปเกรด artifact มันก็ไม่ได้ใช้ไง ก็เลยลองไปกดที่ rune นะถึงได้เห็นว่าอ๋อมันอัปเกรด rune ได้ตอนแรกก็ใช้ rune ไม่ได้อัปเกรดเหมือนกันนะพี่ cooldown ก็จะนานอะไรเงี้ยกว่าจะใช้ได้อีกทีนานมา แต่พอเราลด cooldown นี่เหลือไม่กี่วิเร็วมากเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ